คู่ต่อไปนะครับ คุณชื่ออะไรครับ
ผมชื่ออะไรครับ
ก็ผมถามคุณว่าคุณชื่ออะไร
ผมชื่ออะไร
ก็คุณชื่ออะไร
ผมชื่ออะไร
น้องคุณชื่ออะไร
อะไรอะ
อะไรนะ
อะไรอะ
น้องคุณชื่ออะไร
อะไรอะ
สรุปคุณชื่ออะไรเนี่ย
อะไรชื่ออะไรครับ
แล้วช่างมันคนนี้ช่างไปแล้วเอาคุณชื่ออะไร
อาวรครับ
เดี๋ยวอันนี้ชื่ออาวรอันนี้ชื่ออะไร
อะไรอาวร อะไรอาวร
อ๋ออะไรกับอาวรคนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออาวรเป็นอะไรอาวร
ครับผม
แล้วคุณเคยทำงานที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าลูก คุณเคยทำงานที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่เคยครับ ไม่เคยครับ
ไม่เคยทำงานที่ไหนมาเลย แล้วพ่อแม่คุณทำงานที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่เคยครับไม่เคยครับ
แล้วคุณทำอะไรได้บ้างครับ
ไม่เคยไม่เคย
คุณทำอะไรได้บ้างครับ
ได้ครับ
เอาทำดูอันนี้แหละอยากได้คุณทำอะไรได้บ้างครับ
แปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยครับ
คุณแปลอังกฤษเป็นไทยได้ เดี๋ยวผมจะถามภาษาอังกฤษคุณนะครับแล้วคุณแปลเป็นไทยนะครับ Fish
ปลา
Doctor fish
ปลาหมอ
Doctor fish ปลาหมอ bite fish
ปลากัด
Peacock tail fish
ปลาหางนกยูง
Fish fish
ปลาทู
Fish fish ปลาทู Slider fish
ปลาไหล
ปลา slider fish ปลาไหลคุณเก่งมากครับคุณต่อไปครับคุณทำอะไรได้บ้างครับ
แปล ภาษา ไทยเป็นอังกฤษได้
เอาอันนี้แปลอังกฤษ
ต้องทำเป็นคู่ครับมันต้องทำเป็นคู่
แปลไทยเป็นอังกฤษแปลเป็นอังกฤษไหนทำเลยครับ
โปรดเงียบ Please be quiet. โปรดเงียบ Please be quiet. เงียบ Be quiet. Shut up. หุบปาก
อ๋อครับ คุณลองสั่งให้คนเงียบดีครับ
เงียบ
ลองสั่งแบบเสียงสูงดีครับ
เงียบ
เสียงสูงครับเสียงสูง เสียงสูงไม่ใช่เสียงดังเสียงสูงเสียงสูง ลองตัดไปแล้วสั่งไปแล้วดิ้นไปครับ ครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมติดต่อกลับไปนะครับ